คือเราก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเงิน
<laughs> ไม่ได้พกเงินค่ะ ไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยค่ะ แม่บ่นตลอดเลยค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริงค่ะ วันเนี้ยคือเยอะที่สุดแล้วในรอบแบบทั้งปีนี้เลยมั้งคือ1,000 กว่าบาท
พันกว่าบาท
มีแบงค์พันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เคยพกน้อยที่สุดคือเท่าไหร่
5 บาทก็มี20ก็มี แล้วคือบางทีไปกินข้าวหรืออะไรแบบอยากจะติปที่ร้านอย่างเงี้ยก็คือควักออกมาแบบ อายเขินนิดนึงเออมีโอนไหมคะแบบสแกนไหมคะ
แล้วเนี่ย
ถ้าเขาไม่มีให้สแกนแต่ ในกระเป๋าเราก็ไม่มี
เราก็ไม่มีข้าวจะกินละมั้งอย่างนั้นอะ
โอ้โห
ขอนึกก่อนนะ เงินหมดแล้วเดือดร้อนไม่เคยเคยแต่น้ำมันหมดแล้วก็เครื่องดับเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ก็อีกแล้วเหมือนกันก็คือขี้เกียจเติมน้ำมัน เหมือนกันขี้เกียจพกเงินเลยค่ะ อะไรกันเนี่ย
หรือว่าเบลใช้ความเป็นเบลล่าได้มาเซ็น
เออเออ
เป็นแม่นายนะ
เป็นเครดิตเป็นเครดิตตัวเอง
แม่นายนะเดี๋ยวแม่นายมันจัดการ
เฮ้ยเหมือนเคยเลยอ่ะเหมือน
โอ้ยเคยเลยเมื่อกี้บอกว่าเคย
เคยมาเคยมา
มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์นั้นไม่แน่ใจบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบมาจ่ายให้ทีหลังนะสัญญาเลยสัญญาเลยวันนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
แล้วจะจ่ายยังมาจ่ายยัง
แล้ว
คงจะเคลียร์ไปแล้วค่ะ
ไม่แล้วเขาเชื่อไหมว่านั่นคือเบลล่า
คงจะเคลียร์ เฮ้ย
ไม่เพราะว่า
หนูไม่ได้ปลอมตัวไป
ระดับเบลล่าไม่น่าจะไม่น่าจะมีแบบนี้ไง
เออมันเคยมีนะอุบิเหตุเออใช่เคยมีค่ะ